อะที่ผ่านมาเนาะทุกคนก็จะเห็นว่าเราเล่นเป็นแบบ comedy rom-com บ้างอะไรบ้าง ผีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแทบเรียกว่าไม่เคยเลยดีกว่าไม่เคยดราม่าแบบทั้งเรื่องขนาดนี้อะค่ะก็เลยพอเรามาอ่านบทอะแล้วเรารู้สึกว่าเออมันดราม่าแบบหนักดีแล้วก็มันเป็นดราม่าที่คนเข้าถึงได้ง่ายเป็นปัญหาชีวิตที่ very classic อ่ะเป็นปัญหาชีวิตที่แบบ so classic แล้วก็ หลายคนน่าจะสามารถแบบ คือมันเอา relate ได้ง่ายอะไรใช่ปัญหาชีวิตครอบครัวคู่สามีภรรยาคนที่มีลูกแล้วเอยอะไรเอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลย
คู่สามีภรรยา
คิดว่าคนไทยน่าจะชอบอะไรแบบนี้ด้วยก็ ไม่เคยมีโอกาสได้เล่นแบบนี้ค่ะ
ของหนูก็จะเป็น ในเรื่องดราม่าเหมือนกันค่ะคือก่อนหน้านี้เราก็เล่นดราม่า มาค่อนข้างประมาณหนึ่งแล้ว แต่ว่าเรื่องนี้มันจะยากขึ้นตรงที่ว่าเหตุการณ์ดราม่าในเรื่องนี้มัน เราไม่เคยเจอแล้วมันยากมากๆที่
อ๋อ
ผู้หญิงคนหนึ่งจะเจอในชีวิต ไม่เคยมีจริงๆ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ เป็น
dark เนาะ
ด้วย dark คือบุษบา
อืม
dark มากคือเขาโตมากับไม่มีเลย แล้ววันหนึ่งเขาพยายามทำทุกอย่างให้ตัวเองมี แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะพยายามจะอยู่ในจุดที่สูงสุดตลอดเวลามองหาสิ่งที่ดีที่สุดอยากได้สิ่งที่ดีที่สุดมาประดับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่ไกลตัวมากๆ ก็เลยรู้สึกว่า character เนี้ยมันเป็นอะไรที่ท้าทายแล้วก็ยากมากๆ แล้วมุกก็ไม่เคยเจอ
ว้าวมาก
ว้าวมาก
คำถามดูคุ้มนะ
คือถ้าพูดก็จริงค่ะด้วย character อย่างที่บอกว่าคือด้วยบุษบาทำงานเป็น คนขายของ luxury ซึ่งเขาต้องทำยอดนู่นนี่นั่นเขาก็เจอคนเป็นเรื่องปกติค่ะ แต่ว่า เขาก็มีความหวังว่าวันหนึ่งเขาจะได้เจอกับคนที่ดี ความรักที่ดีมีเงินหรือว่าอะไรแบบนี้ด้วย ฉะนั้นทางเดินของเขาเขาก็เลยแบบมองแต่ว่า ฉันจะทำยังไงฉันถึงจะได้สิ่งนั้น แล้วเขาก็ลืมมองสิ่งรอบข้างไปจนทำให้เขาเดินทางผิดอะไรแบบนี้ค่ะ
เกี่ยวโยงกันยังไงอ่ะ
คือเส้นเรื่องอะต้องบอกว่ามันมีทั้งหมด3เส้นเรื่องเส้นเรื่องของกี้กับพี่พุธ
อืม
เส้นเรื่องของมุกกับ หลายๆคน
อืม
แล้วก็มีมินชลิดาอีกคนหนึ่งที่มีเส้นเรื่องของเขาก็จะประมาณแบบว่า คู่ที่เหมือนแบบแต่งงานกันมาตั้งแต่แบบวัยรุ่นแล้วก็หลังๆคือเริ่มแบบหมด
อืม
passion เรื่องคู่ เรื่อง passion เรื่องการใช้ชีวิตตัวเองแล้วก็มีการแบบ เปลี่ยนผันมีหนุ่มเข้ามาหนุ่มเด็กเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยในโซนของเขาของเราก็อย่างที่บอกว่าเป็นแบบปัญหา ชีวิตของวัยที่แบบว่ามีลูกมีสามีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็น3เส้นเรื่องแต่มันก็จะมีอะไรที่มาเกี่ยวโยงกันเพราะ
เส้นเรื่อง
อืม
ว่าตัวละคร3ตัวเนี้ยมาปะมาเจอกันในร้านหินก็จะสายมูอีก
อืม
ก็มีการเจอกันเพราะว่า มีการมูหินก็เลยรู้จักกันค่ะก็เลยมีการแบบปรึกษาเรื่องความรักของกันและกันไบโพล่านะแต่ว่าแค่แบบว่ามันเหนื่อยจังเลยอ่ะมันแบบด้วยความที่เวลาแบบมันเล่นอะไรที่มันเครียดเครียดแล้วมันแบบว่า
อืม
มันเหมือนมันใช้พลังมันกินเหมือนโดนสูบวิญญาณออกไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งปกติเราไม่เคยแล้วก็ไม่รู้ว่ามันเหนื่อยขนาดนี้มาก่อน
อืม
พอแบบเสร็จปุ๊บนี่คือแบบต้องช่วงวันที่ไม่ได้ถ่ายอะค่ะคิวที่ไม่ได้ถ่ายนี่คือต้องแบบ recharge พลังตัวเองเลยอะไม่งั้นนี่คือแบบว่าเฮ้ยฉันจะนอนตายแล้วหายไปจากโลกนี้อะไรอย่างนั้นเลยแบบเออมันเครียดมากเลย มี love scene ด้วยค่ะ
อืม อย่างของกี้มี limit ขนาดไหนสำหรับ love scene ในการเล่นเลย
ก็คือของกี้มันก็อยู่ใน limit ที่เราคือเราไม่ได้คิดหรอกแค่ว่าเราอ่านในบทแล้วก็แบบพอจะแบบนึกภาพนึก feel ออกอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็โอเคอยู่ใน scope ที่เราโอเค ไม่ต้องบอกไปเลย
ก็คือ เซอร์ไพรส์เลย
ไม่ต้องบอกไปเลย
ได้เห็นพร้อมกัน
ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่า เราจะไม่พูด
จริงๆตอนอ่านบทก็รู้ประมาณนึงแล้วค่ะ รู้ชะตากรรมประมาณนึงแล้วว่าต้องเจอ1 2 3แต่ว่าด้วยบทนะคะมันดำเนินไปให้ถึงจุดนั้นอยู่แล้ว คือถามว่าเราเต็มที่ไหมเราเต็มที่อยู่แล้ว แล้วก็โชคดีด้วยที่พี่ๆทุกคนที่เล่นกับมุกอะค่ะเขามีจังหวะเขามีอะไรต่างๆที่ save เราด้วยทำให้มันภาพมันอาจจะดูจริงมากๆ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอะมันหลบหมดเลย มันหลบเยอะ
อันนี้พูด safe
เอ้ยอันนี้พูดจริงๆพี่อนันดา
อ๋อเล่น safe
แต่ว่าถามว่ามันมีการจูบไหมมันมีค่ะ แต่ว่ามันมีเรื่องเทคนิคช่วยเยอะมาก มันเลยทำให้ภาพสมจริงขึ้นมาด้วย ไม่มี stand-in แต่ว่ามีการแบบ มันจะมีจังหวะช่วยค่ะที่มันเหมือนจะโดน แต่ว่ามันก็แค่แบบ
เชียร์
มี limit ด้วยค่ะ พี่อนันดา แต่ว่าพี่อนันดาเพราะว่า ด้วยความที่อนันดาเป็นรุ่นใหญ่เนาะเราเลยเกรงเป็นพิเศษ แต่ว่าพี่อนันดาเป็นคนที่ถ่ายเร็วที่สุดผ่านเร็วที่สุด เพราะพี่อนันดาช่วยหนูเยอะมาก เพราะพี่และพี่อนันดารู้จังหวะแบบ จังหวะ love scene แบบ
อืม
เขารู้จังหวะดีมากค่ะ
ประสบการณ์เขามากกว่าเรา
คือเขาหลบให้หนูแบบหมดเลยอ่ะแบบโดนน้อยน้อยมากๆแล้วแบบก็ดีใจมากๆที่แบบพี่เขาช่วยด้วยค่ะ
อืม
ครั้งแรกค่ะครั้งแรก
ครั้งแรกครั้งแรกทั้งกี้แล้วก็มิ้นไม่เคยร่วมงานกับมุกดา
ใช่ อันนี้เป็นโปรเจกต์แรกที่เจอพี่กี้แล้วก็พี่มิ้นก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ
เลย อืม
ตอนที่รู้ตั้งแต่ตอนแรกเลยก็ดีใจ ดีใจมากๆที่ได้เจอ
เช่นกันเราก็ตื่นเต้นเนาะเพราะเราไม่ได้แบบถ่ายละครมาก็สักพักนึงอะไรอย่างเงี้ยพอแบบเข้าฉากก็รู้สึกแบบตื่นเต้นแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าด้วยอะไรมันก็ มันก็ flow ของมันดีเนาะ
อืม ใช่ค่ะก็ด้วยตอนแรกพี่มิ้นก็แบบชวนคุยพาแบบไปเราไปกินข้าวกันไหมเผื่อเราเจอกันก่อนเราจะได้แบบไม่มีการเกรงมากเพราะก่อนหน้านี้หนู่ก็แอบรู้จักกับพี่มิ้นมาก่อนแล้วก็เลยแบบได้รู้จักกับพี่กี้ก็แบบไปกินข้าวละลายพฤติกรรมกันนิดนึง
ใช กินดื่มกินดื่ม
Ice breaking
ละลายเลย
ice breaking ละลายเลยละลายหายไป
ละลาย
ค่ะก็ต้องฝากด้วยนะคะสำหรับซีรีส์ The Thirsty 30 นะคะ30เพิ่งเริ่มต้นก็เดี๋ยวจะได้ชมกันแล้ววันที่ 28 สิงหานี้นะคะที่ Disney ใช่
Disney Plus Hotstar ค่ะก็ยังไงก็ฝากติดตามชมด้วยนะคะรับรองว่าเรื่องนี้สนุกเข้มข้นแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วก็มีนักแสดงเยอะแยะมากมายเลยบอกว่าคุ้มแน่นอนค่ะถ้าได้ดูซีรีส์เรื่องนี้